ปูไปรยาควงแฟนหนุ่มต่างชาติเข้าพิธีวิวาห์แล้วเรียบง่ายแต่โรแมนติกมาก หวานมาก ปูไปรยาควงแฟนหนุ่มต่างชาติเข้าพิธีวิวาห์ณสหรัฐอเมริกาบรรยากาศสุดชื่นมื่น อบอวลไปด้วยมวลแห่งความรัก เจ้าสาวสวยออร่ากระจาย สละโสดอย่างเป็นทางการไปแล้วเรียบร้อย สำหรับซุปตาสาวหน้าคมปูไปรยาลุนเบิร์ก กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวต่างชาติ ที่ทั้งคู่พากันถือฤกษ์ดีจับมือกันเข้าพิธีวิวาห์ที่ลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกาท่ามกลางคนในครอบครัวและเพื่อนสนิท พร้อมบรรยากาศสุดโรแมนติกที่แม่ปูและแฟนหนุ่มมอบให้กัน บอกเลยว่าแขกในงานเห็นก็ต้องละลาย ในพิธีวิวาห์ครั้งนี้แม่ปูไปรยามาในชุดเจ้าสาวสีขาวแบบเรียบง่ายแต่ดูแพง ประดับด้วยผ้าลูกไม้เพิ่มความเซ็กซี่ตามสไตล์แม่ปู พร้อมด้วยเครื่องประดับและแหวนเพชรเม็ดโตที่เสริมบารมีตัวแม่สุดๆ แม้ทุกอย่างจะเรียบง่ายแต่เจ้าสาวคนนี้สวยสะกดจนแขกต้องหันมองกันทั้งงาน ท่ามกลางแฟนคลับและคนบันเทิงที่พากันมาแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง พร้อมอวยพรขอให้สาวปูกับแฟนหนุ่มครองรักกันไปจนแก่เฒ่า ถือไม้ท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองทางทีมงานไทเกอร์ขอร่วมแสดงความยินดีและขอให้ชีวิตคู่ของปู ไปรยาและสามีเต็มไปด้วยความสุขนะคะ